สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับในวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox ใน map ของ Play or Die นั่นเองยูฮูจุกรูโอเค ในครั้งนี้นะฮะเราจะมาลองเล่นเกมต่างๆนะครับเนาะที่ทางผู้จัดการเขาจัดให้ครับทุกคน ผู้จัดการในครั้งนี้ก็เป็นตัวประหลาดประหลาดครับทุกคน ซึ่งเขาเนี่ยสิจับพวกเขาเข้าไปเล่นเกมแปลกๆ ที่อยู่ในสำนักงานแห่งนี้ครับ ภายในสำนักงานก็จะตกแต่งไปด้วยภาพของผู้จัดการน่ากลัวที่สุด โอ้โห มีภาพผู้จัดการแบบจบปริญญาตรีที่เมืองนอกด้วยนะเนี่ย มันมาไปแล้ว พวกเราหนีเร็ว จะหนีไปไหนล่ะทางออกก็ไม่มี มันปิดไปทุกเส้นทางทุยโอเค เป็นว่าเข้าขอไปเบิ่งข้างในกันดีกว่าว่ามันสิมีเกมอีหยังที่น่าตื่นใจรอคอยเฮาอยู่ครับทุกคน โอเค เข้ามาในนี้แล้วนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นประมาณว่าจั่งใดวะ ขั้นตอนภายในเพื่อที่สิเล่นครับ โอเค เป็นว่าไปเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าภายในเกมมันสิมีหยังครับ ว้าว นี่เฮาเข้ามาในลิฟต์ครับทุกคน โอ้โห ซึ่งก็บอกว่าภายในลิฟต์นะฮะ มันจะมีอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากเฮ้ย ทุกคน เฮาเข้ามาอยู่ในห้องโถงแปลกๆครับ ซึ่งนั่น โอ้โห สวัสดีตอนเช้า Sleep Hurt และนี่คือคุณอยู่ในเกมโชว์ที่ยอดเยี่ยมของฉัน ไม่ว่าคุณจะหนีเป็นเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะรอดออกจากที่ได้ แต่ผู้ที่จะทำได้รับรางวัลอันยิ่งใหญ่ โอ้โห หมายถึงว่าคนที่ชนะจะได้รับรางวัลที่ยิ่งใหญ่ครับทุกคน โอเค เกมก็สิมีหลายโหมดให้เฮาเล่นครับ และนี่ก็คือห้องพักเฮาครับทุกคน ต้องบอกเลยว่าผมบ่มี Robux ที่จะซื้อชีวิต คันตายคือได้ออกล็อบบี้ คือเริ่มใหม่ทั้งหมดเลย อาจจะเสียเวลาอยู่นิดนึงนะครับเนาะ แต่ว่าในครั้งนี้ก็ต้องมาลองเบิ่งกันดีกว่าว่าเกมมันสิน่ากลัวส่ำใด และนี่ก็คือห้องของหมู่เฮาครับทุกคน ซึ่งก็มีหลายห้องมากๆ และภายในทีวีครับทุกคนก็เปิดมาแล้วครับ โอ้โห คุณจะต้องต่อสู้กับความตายในเกมนี้ กับผู้เล่นที่เลือกแบบสุ่ม เชี่ย เป็นการต่อสู้แบบโซต่อสู้กัน ไฟ มาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าผู้ใดสิได้ในการต่อสู้ครั้งนี้ อย่าว่าได้เป็นผมเด้อ โอ้โห มาลุ้นกัน จะเป็นใคร จะเป็นใคร โอ้ย จะเป็นใคร เริ่ม โอ้โห ไม่ใช่เรา โอ้ เย้ ฮู้ฮู้ นึกว่าจะเป็นเฮา เอา สู้ๆ สู้ๆ ใครจะได้รับรางวัลในครั้งนี้มาดูกันดีกว่าพวกเรา น้อย แกคิดว่าแกจะสู้ฉันได้อย่างนั้นเหรอ แกหนีเหรอ เฮ้ย ฉันไม่ได้สู้นะ เออ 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 โอ้โห และแล้วเขาก็ตายจากเราไป อันดับต่อมาครับทุกคน หลังจากที่เขาตายไป เฮาก็สิโดนสุ่มจับเข้าไปครับทุกคน มาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าตัวสีเหลืองกับตัวสีดำอันใดสิชนะครับทุกคน ฉันชนะแน่นอน ฉันตัวสูง ตัวสูงใช่ว่าจะชนะ ฉันตัวเล็ก แต่ฉันหนีก่อน <laughs> เอาแล้ว เอาแล้ว จังหวะนี้เป็นการต่อสู้ที่ดุเดือด เวลาเหลืออยู่ที่ 6 ครับทุกคน โอ้ มีคนเชียร์ด้วย ยูฮู เป็นกำลังใจให้ค่ะ เสื้อเขียวสู้ๆค่ะ ส้นสูงๆสู้ๆนะจ๊ะ เอาละ ตายไปแล้วแม่นบ่ มาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าผู้ใดสิได้ โอ้โห บ่แม่นเฮาแล้วครับทุกคน ขออย่าจะเป็นเฮาเถาะ เพราะว่า คันเฮาเป็นเนี่ย คิดว่าเฮาสิต้องตายแล้วก็ได้เริ่มใหม่ทั้งเบิดเลย โอ้โห มีหนูพร้อมครับทุกคน ต้องบอกเลยว่าแมปเนี่ยเป็นแมปที่สนุกอีหลีเด้ สามารถเล่นกับหมู่ได้พร้อม เล่นม่วนๆ เนาะครับเนาะ
Good job.
เอาละ แล้วเราก็ทำได้ เย้ เฮาบ่ได้เป็นในการสู้นำเขานะครับเนาะ โอเค ไปเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าเกมต่อไปเฮาสิได้อยู่ในลำดับเท่าใด และไผที่ชนะหรือผ่านรอบ เฮาก็สิได้รับรางวัลคือเงินครับทุกคน ตอนนี้เงินเฮาอยู่ที่ 85 ครับ มีคนเข้ามาในห้องร้องเราด้วยแล้วเนี่ย โอ้ย ที่นอนนายนี่มันนุ่มชะมัดเลยนะ ไม่นุ่มหรอกน่า แข็งจะตาย ไปออก ฉันจะนอนแล้ว <laughs> เอาละ เกมต่อมาครับทุกคน ก็จะเป็นเกมหยังบ่ได้เลยนอกจาก สำหรับเกมนี้นะ คุณต้องคัดลอกโน้ตที่ฉันเล่นบนกีตาร์ ไม่งั้นคุณจะตาย เฮ็ดจั่งใดน้อบาดนี้เนาะ <laughs> เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดทีนี้ คัดลอกโน้ตบนกีตาร์วะติ เฮ้ย เอาไง เอายังไง เดี๋ยวนะ เอา พวกเรา รวมพลัง เดี๋ยว เดี๋ยว ใส่ใจด้วยว่าซั่น ไปทางนี้หนึ่ง หนึ่ง สองเทื่อ เดี๋ยวได้ปะ หนึ่ง หนึ่ง เออ จั่งซี้ครับทุกคน อุ้ย หลุดละ หลุดละ เออ เฮารอดบ่ เฮารอดบ่ เออ รอดครับทุกคน เขาต้องบอกว่า เฮาต้องเฮ็ดตามตัวนั้นครับทุกคน คันตัวนั้นเฮ็ดไปทางใด เฮาก็ต้องเฮ็ดตาม โอเค มีรอบเดียวบ่ หรือจั่งใด โอเคครับ รอบเดียว โอ้โห ชนะแบบหวุดหวิดครับทุกคน และนี่ตัวกากบาทก็คือหมู่เฮาตายไปครับทุกคน เออ บอกเลยว่าตายไปหลายคนมากๆ เลยอะทุกคน โอ้ย เหลือแค่พวกเรา โอ้ย พวกเราต้องสู้และรอดไปได้นะพวกเรา เฮ้ย ฉันก็จะสู้เหมือนกัน แต่ฉันขอเข้าไปในห้องก่อน โอ้โห ทุกคน เอาจริงเหมือนเกมสควิดเกมอะ เออ เอาละ มาเบิ่งเกมต่อไปกันดีกว่า เอาเกมต่อมาในเกมนี้นะ บวยอนุญาตให้คุณเล่นอะไรอะ คืออะไรอะ เพื่อโหวตว่าควรกำจัดใคร อ๋อ เป็นการบอกว่า เออ คนนี้สมควรจะตายหรือบ่ตายหรือยังไง ไม่รู้เหมือนกัน ไปดูเอาเอง โอ้โห มีการกินนมด้วย เอาละ มาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าไผสิโหวตไผให้ตาย เริ่ม จึ๊บ ลูกศรก็จะชี้หรือเปล่า เฮ้ย อย่าเปลี่ยนนอกกับพ่อ เฮ้ย ฉันลุ้นอยู่เดี๋ยวนี้ ฉันก็ลุ้นเหมือนกัน ฉันก็ลุ้นเหมือนกันเลยนะ โอ้โห สเค เฮ้ย ฉันไม่คิดแล้วว่าจะต้องโดนฉัน โอ้ เละ เมามา เราจะโหวตให้เขามีชีวิตรอดไหม ยังไง ยังไงต่ออะ เซเลส 62 มี 30 วินาทีที่จะขอร้อง จะขอร้องอะไรไหม ฉันขอเถอะ ฉันขออย่าฆ่าฉันเลย เอาอะไรก็ได้ เออ ไม่ฆ่านะคะ มีคนฆ่าไปสี่คน มีคนให้ชีวิตรอดอยู่ห้าคน แสดงว่าคนเนี่ยก็รอดครับทุกคน เพราะว่าคะแนนของคนที่บ่ให้ฆ่ามีหลายกว่าคนที่ฆ่าครับ เออ เอาละ มาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าผู้ใดสิถืกฆ่าไป โอ้ย เฮ้ย เกือบถืกเข้า โอ้โห หวุดหวิดเลยนะเนี่ย มีอะไรสารภาพก่อนตายไหม คืออย่าฆ่าฉันเลย ฉันมีลูกมีเมียน่ะ โอ้โห ฉันมีลูกสองคน ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ในระดับปริญญา เออ ปริญญาจะฆ่าเขาไหม ไม่ฆ่าสิ โอ้โห เราก็ไม่ฆ่าเหมือนกันนะฮะ เราใจดีนะ โอ้โห บอกเลยว่าตานี่ คนบ่ฆ่าไปตั้งแปดอะ ก้นขาคือบ่มีแต่คนเลย เอาละมาดูอันต่อไปนะฮะทุกคนว่า
Good job.
เอา
You did
จบแล้วติ โอ้โห สุดยอดทุกคน โอ้โหเขาผ่านตั้งหลายตาแล้วอะทุกคนสุดยอดเลย เอาละโอ้โห ได้เงินพร้อม150 บาท วู้สุดยอดสุดยอดเอาละไปเบิ่งเกมต่อไปกันดีกว่าครับ เกมต่อมาฉันขอดื่มนมอร่อยมาก เกมนี้นะจะเกี่ยวกับการจานบ้าง คุณไม่ต้องการที่จะเหยียบพวกเขาเป็นเวลานานเกินไป ถ้าคุณเหยียบเกินไปแล้วก็มันจะพาคุณหลบฮ่า เอาละมาดูเกมนี้กันดีกว่านะฮะทุกคน เกมนี้จะเป็นการบอกว่าเฮาอย่าอยู่โดนบ่งั้นแล้วก็คันอยู่โดนหมองที่เฮาเหยียบอาจจะลุบลง โอ้โหโอ้โหโอ้โห จังหวะนี้ ตัวใครตัวมันละพี่น้องเอ้ยเออจังหวะนี้ฉันก็หนีเหมือนกัน โอ้โหโอ้โห มีคนตกลงไปแล้วนึงครับทุกคน ตอนนี้เขาพยายามอย่าตกเด็ดขาด นายมาตรงนี้ทำไมเนี่ย เออคือคุณทำได้ โอ้โห ทุกคน เอาละรู้สึกว่าเขาสิเซียนนะเออเขาคิดได้ตลอดอะเขาบ่ตายจักเทียเออ แต่ว่าอย่างที่บอกเนาะท่านตายมันก็เสียนั่นเนาะ โอ้โหได้เงินบักหลายเฮีย175แล้ว เอาละอันต่อมานะฮะทุกคนเขาบอกว่าผู้เล่นจะมีสีปุ่ม ถ้ากดผิดคุณอาจจะต้องกินคุณเอียงบ่ มันแปลว่าตรงความหมายอ่ะทุกคนเออมาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าเกมนี้เขาจะเป็นจังไดครับ แต่ว่าจริงผู้จัดการเนี่ยหน้าตาโคตรน่ากลัวโอ้โหเขาอยู่ในโรงหนังครับทุกคนหรือว่านี่จะเป็น backroom อะไรอ่ะ เอ้ย อะไรอ่ะโอ้โหทุกคนเอากูมา เอาแล้วเฮายังไงอ่ะทุกคนยังไงอ่ะเล่นบ่เป็นอ่ะอันเนี้ยเป็นบ่เป็นได้จังไหนจังไหนสิบ่อ๋อกดถือบ่ ถือบ่ ถูกไหมอ้าไม่ถูก โอ้โห ตายกับที่เลยแกไม่รอดหรอก SGOT LAND เอาทุกคนเอาตาย วันนี้ฟื้นฟูกับฟื้นมาได้เดี๋ยวมาลองรอฟื้นฟูดิว่าเขาจะสามารถฟื้นฟูได้บ่หรือบ่ก็สั่นเขาก็ได้เริ่มใหม่อ่ะกลับไปที่ล็อบบี้กับทุกคนคือหน้าแรกของเกม แต่ว่าเนี่ยผู้จัดการน่ากลัวมากทุกคน เออ และตอนเนี้ยหมู่เฮาก็ พากันแบบกระโดดเด้งไปเด้งมาครับทุกคน โอ้โห แนะนำเลยเกมนี้โคตรม่วนอ่ะ เอาละกลับไปที่ล็อบบี้เหมือนเดิมครับผม ว้าว กลับมาอยู่ในห้องล็อบบี้เออล็อบบี้มานะ กลับมาอยู่ในห้องโถงอีตามเคยครับทุกคน โอ้โห สุดยอด มีตัวดีพ่อมาเหมือนสีหรือตายเลยอ่ะแบบColor or die นะครับเนาะ เอาละมาดูเกมต่อไป เออ เกมต่อไปจะซ้ำกันไหม ผู้เล่นจะมีสีปุ่ม อ๋อ อันเก่าครับทุกคน โอ้โห มันต่อจากเดิม เพิ่มเติมคือ ฉันจะต้องมาเล่นอันนี้ใช่ไหมเนี่ย เออ แกไม่รอดหรอกนะ มาเล่นอันเดิม โอ้ my god จะต้องเล่นอันเดิมเลยสินะ มาลองแก้มือใหม่ครับผมมันคือโดนแท้มาดิ โดนแน่ รอเนี่ย เออ มา มาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าผู้ใดสีได้ปุ่มที่ถูกต้องที่สุด เอาจริงๆเหมือนไมค์ทองคำอ่ะ เออ มาเบิ่งกันเลยหกแล้วห้าใครจะได้เป็น อ๋อหมูเขาเป็น หมูตายบ่ฉันจะเลือกถูกไหมเนี่ย ฉันเลือกไม่ถูกเลยปวดหัวมากเลยค่ะ เออ จะถูกไหมจะถูกไหม เป็นกำลังใจให้ เป็นกำลังใจให้เลยโอ้โหสู้ๆเออ เอ้ย ไม่ต้องมาให้กำลังใจกันหรอกนะไอ้หนอนี่มันจะต้องตาย ถ้าเลือกผิดชีวิตเปลี่ยน โอ้โหโอ้โห มีการกินน่ากลัวอีเลียมันมายังมาขึ้นนะ ผมบอกเลย สยองขวัญอ่ะ นี่อย่าเป็นเฮาขึ้นไปเด้อขอร้อง อยากจะทำสถิติก็คือบ่ตายทั้งว่าซีดานที่เฮาเล่นมาเมื่อกี้คือบ่ตายเลยทุกคนเออสุดยอดเลยนะคะนี่ก็ขอจะให้เป็นเฮากับพ่อเอ้ยบอกเลยว่า ผู้ใดที่เล่นไปข้างเทิงอ่ะบ่มีไผรอดจักรายเออ มันต้องเสี่ยงดวงแล้วเนาะ เอาละมาดูกันว่าใครจะได้เป็น โอ้ยฉันเลือกไม่ถูกเลยเอ้ยฉันต้องรอลุ้นเหมือนกันว่าจะตายหรือไม่ตาย มันนี่สู้ๆมันนี่ เอาละเลือกแล้วมันนี่เลือกทางฝั่งขวาเอาตายเลยที What เดี๋ยวนะอ๋อถือคนที่หายไปนะคือถือแต่ว่าส่วนคนที่บ่หายไปแล้วโดนอันเนี้ยมูบใส่ก็คือคนที่บ่ถือครับทุกคน คนที่จะถือบ่เบิ่งก่อนเฮ้ยฉันเลือกไม่ถูกเลยค่ะจะถูกไหมเนี่ยโอ้โหถูกเสยอ่ะเอาจริงมันถูกหวยรางวัลนะเออ เอาละไปละไปละคนหนึ่งเบิ่งเด้อคนนี้จะถือบ่เด้อ ถูกบ่ฉันไม่แน่ใจเป็นก็ <laughs> บ่ถือโอ้โห ผู้คนต่างยืนดูความชิบหายของคนที่ตายไปโอเค เราทำได้ทุกคนเย่ยูเกมนี้ก็สิประมาณส่ำนี้ครับ โอ้โห สุดยอดเลย เอาละอันต่อมาคุณต้องเก็บ jetpack ออกจากพื้นที่ หรืออาจจะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้น <laughs> โอ้ฉันผิดเอง ฉันไม่ใช่หมู เอาเป็นใจหลังเป็นผีที เอาเรามาดูเกมนี้นะฮะ ว่าเราจะทำยังไง อันจริงผมก็บ่เคยเล่นนะ มันเห็นยังไงอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวนะ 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 ยังไงอ่ะ ยังไงทุกคนยังไง อ๋อ มันจะมีตัวนั้นลงมาบ่อ๋อ ทุกคนเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะบ่เคยเล่นอ่ะ ขโมย เขาต้องทำยังไงอ่ะทุกคนรับ jetpack เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋ออีดี ทุกคนได้แล้วรับ jetpack แล้วก็อยากให้คนอื่นมาขโมยเขาหรือเปล่าหรือยังไง เฮ้ย หรือยังไง โอเคที่จะไปแล้วโอ้โหรู้แล้วทุกคน ก็คือเขาต้องรับ jetpack ไป ในระหว่างนั้นเวลาเบิดแล้ว อันหมอที่เขาเหยียบก็สิเกิดการแบบบุบบับบุบบับขึ้น ข้างล่างก็จะมีน้ำสารเคมีสีเขียว หลังจากนั้นครับทุกคนก็สิ หยุด เออส้มหยุดนะฮะ เอาละอันต่อมาก็คือต้องรับ jetpack อีกตามเคยครับทุกคนขั้นไผรับประทันภายในเวลา 19 นาทีก็ต้องบอกเลยว่าต้องตกลงไปแน่นอนมานี่ เอาได้แล้วได้แล้ว เออเขาปลอดภัยแล้วครับทุกคน แล้วภัยที่ไม่ทันใดก็อาจจะมีการแย่งกันก็ได้อะเออ เอาละนี่รับประกันได้เลยว่าเฮารอดแท้แน่นอน 100%เออ เอาละมาเบิ่งกันเลยว่าเฮาสิรอดบ่2 นาทีแล้วเอาละจากนั้นพื้นดินก็มีการแยกออกมา เกิดการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก อันนี้น่าจะเป็นแบบพวกทวีปอเมริกาเหนือกับอเมริกาใต้นะครับเนาะเคลื่อนที่แยกจากกัน เออ ข้างล่างโอ้ยเสียวมากคนข้างล่างแบบน้ำแบบสีเขียวอลามนะฮะ เออ เรียบร้อย จึ๊บโอเค เราทำได้ทุกคนยู สุดยอดเลย ไม่คิดได้ว่าพวกเราจะทำได้ ก็สิประมาณส่ำนี้ครับ ก็สิมีเกมหลายๆเกมให้เฮาได้เลือกเล่นบ่ซ้ำกันครับทุกคน ต้องบอกเลยว่า เล่นกับหมู่นี่ม่วนม่วนอีหลีครับทุกคน สนุกสุดยอด แล้วก็มาลุ้นกันครับ เอาจริงๆเกมนี้ได้บอกเนาะ ก็คล้ายๆหนังในเรื่อง Squid Game ครับ โอ้โห ห้องข้างห้องฉันเนี่ยตายไปหมดเลยอะทุกคน เอาละ มาเบิ่งอันต่อไปครับ อันต่อมาก็จะเป็นเกมเกี่ยวกับการต่อสู้ความตายในเกมนี้ครับทุกคน แล้วก็กับผู้เล่นที่เลือกแบบสุ่มอีกตามเคย อาจจะมีซ้ำบ้างนะ เอาละ มาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าผู้ใดที่มีทักษะมากที่สุดเท่านั้นที่จะรอด และผู้ใดที่เป็นคนที่รอด และผู้ใดที่เป็นคนที่ต้องเข้าไปสู้กันในสนาม อันนี้ครับ อ้าย ไม่จริง เฮาติ โอ้โห SGOT LAND สู้สู้ SGOT LAND ฉันไม่สู้ ฉันยอมแพ้ จะไปไหน เจ้าแม่สาวน้อย ฉันไม่ใช่แม่สาวน้อย ฉันเป็นผู้ชาย มา มาสิ มาสิ เอายังไง เอายังไง จะมาขโมยก็มาสิ เอ้ย มันต้องอย่างนี้เลยครับผม โอเค ผู้ใดที่ชนะก็รอดครับทุกคน โอ้ เซียนมากเลยนะฮะเรา อาตมาครับทุกคน รอดไปอย่างหวุดหวิดนะทุกคน เฮ้ย ฉันเดินดูอยู่เนี่ย หวังว่ารายต่อไปคงจะไม่ใช่ฉันนะ ฉันกลัวมากเลย ขาฉันสั่นหมดเลย ไม่ต้องกลัวหรอกนะ ลูกผู้ชายใจหน่อยดิ เอาละ มีการแบบพุ่งป้าบพุ่งป้าบแล้วนะฮะ ตายไปแล้วหนึ่งนะทุกคน ก็นึกว่าเวลาเขาฆ่าคนอื่นตายเนี่ย เขาจะอยู่ตลอด บ่แม่นครับทุกคน ก็คือเขาเด้งออกมาเลย แล้วเขาก็สามารถทำได้ครับทุกคน ยู้ เอาละ อันต่อมาคือ สำหรับเกมถัดไปนี้นะ คุณก็ได้เล่นเกมคลาสสิกของกระไดหินกระดาษ คืออะไรอ่ะ โชคดีแล้วกัน ฉันไม่บอกหรอก บาย อ้าว What? อันต่อมาคืออะไรอ่ะทุกคน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน จับจูดเอ้ย โอ้โห จับจูดเลยเหรอ แล้วยังไงอ่ะ ทุกคนยังไงอ่ะ มันเล่นยังไงอ่ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ คือเขาจะซูมเข้ากันไปข้างเทิงอ่ะ แล้วก็ อ๋อ คล้ายๆแบบเป่ายิงฉุบ ผู้ใดได้กรรไกร ผู้ใดได้กระดาษ ก็จะชนะแพ้สิเนาะ ทุกคนเข้าใจแล้ว ต้องบอกเลยว่าในแมปเนี่ย คนเริ่มที่สิทยอยตายกันเบิดแล้วทุกคน มีส่ำนี้แหละ มาสุ่มกันเลยดีกว่าว่าเฮาสิได้ชนะหรือบ่ชนะ
Good job.
เฮาทำได้ครับทุกคน เฮาบ่ได้ <laughs> ไปเป่ายิงฉุบกับเขา เย้ อู้ หน้าร้อนมาก โอเค เดี๋ยวจะเห็นได้ว่าภายข้างนอกเฮาครับทุกคน คนตายไปเยอะมาก มีแค่นิดเดียวนะทุกคน เอาละครับ จะมาเป็นคนชนะ ต้องมาลุ้นกันในครั้งนี้นะครับผม และก็ภายในนี้ครับทุกคน บ่ได้ว่าปลอดภัยเด้ เบิ่งเห็นบ่ กล้องวงจรปิดตรวจจับตาเฮาตลอดเวลา ไอ้หมอนั่นมันคงสิบ่ปล่อยเฮาไว้แท้ เอาละ มาเบิ่งอันต่อไปกันดีกว่าครับ อันต่อมานะฮะ ในเกมนี้จะต้องอยู่บนสายพานลำเลียง คุณต้องหลบหลีกวัตถุที่ลงมาตามสายพานลำเลียง ว่าซั่น ยังไงอะ ต้องลองเบิ่งหมู่เล่นนะ เออ ต้องลองเบิ่งหมู่เล่น เอาละ อันต่อมานะฮะทุกคน จะเป็นการแบบต้องหลบอยู่ตามลำเลียงนะครับเนาะ เออ ยังไงอะเพื่อน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เออ เชี่ย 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 โอ้ my god โอ้โห มันไวมาก <laughs> บักไวทุกคน โอ้โห ชิบหาย ตายจ่อยทุกคน โอ้โห ไม่รอดเลยครับผม โอเคครับ ก็เป็นจั่งใดกันบ้างครับสำหรับแมปนี้นะครับ แล้วก็เป็นแมปการกิน การกินไหมนะ การเล่นเกมเพื่อให้เอาชีวิตรอดนะครับเนาะ เพื่อให้เจ้าของมีชีวิตรอดต่อไป เพื่อที่จะเป็นผู้แบบผู้ชนะ และก็ได้รับรางวัลเป็นคนสุดท้ายนะครับ แล้วก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะครับเนาะ ว่าผู้ใดสิได้อยู่โดนที่สุด เออ ผู้ใดสิตายก่อน ผู้ใดสินั่นสินี่นะครับเนาะ ต้องบอกเลยว่ามีหลายแมปมาก ผมอาจสิเล่นแบบบ่หมดก็ได้นะครับเนาะ อาจสิมีหลายแมปที่ผมบ่เคยเล่นนะครับเนาะ เดี๋ยวไว้วันหลัง <laughs> เออ บ่ผิดบ่ถืกอยู่ทุกมื้อนี้ เออ เดี๋ยวเอาไว้วันหลัง เดี๋ยวผมสิมาลองเล่นๆหัวให้ทุกคนได้เบิ่งกันนะครับเนาะ ในครั้งนี้ก็ต้องเอาไว้ก่อนนะครับเนาะ เออ แล้วก็ภายในนี้ครับ ลืมบอกว่ามันมีอันรูปครอบครัวพร้อมทุกคน <laughs> เหี้ย น่ากลัวอะ เราก็ไปเบิ่งภาพนี้ ภาพนี้ครับทุกคน อันนี้ภาพวัยหนุ่มนะ วัยหนุ่มของไอ้หมอนี่ อันนี้ <laughs> น่าเกลียดทุกคน น่าเกลียดมาก เหมือนแบบอาหารอหย่างบางอย่างแหละ เออ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ลองมาเล่นกันนะครับเนาะ โอ้โห สนุกมากเลยแมปนี้ มีหลายอย่าง มีหลายด่านที่บ่ซ้ำกันอะ แต่ว่ามันก็มีซ้ำกันนิดนึงนะครับเนาะ เออ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน คันไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมที่สิกดไลค์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในครั้งหน้าครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้ สนุกมากเลยแมปนี้ โอ้ มีคนเข้าไปเล่นมากมาย เตรียมเจอรับหายนะได้เลยนะทุกคน ไปเจอกับไอ้หมอนั่นนะ น่ากลัวมาก สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย